BOY NEXT DOOR หล่อต้องแชร์
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Two Piece ผมบลู พงศ์ทิวัตถ์ ตั้งวันเจริญครับกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักครับม ห้า นะครับ ตอนป สาม ก็คือแบบรุ่นพี่อะครับที่เขาชอบชอบบูอย่างเงี้ยเขาก็เอารูปบูอะไปลงในกระทู้เด็กดีครับตอนแรกผมก็งงนะแบบทำไมเอาผมไปลงกระทู้อย่างเงี้ยครับแต่พอเห็นแล้วแบบก็มี คนชมแบบอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดีใจครับก็แบบน้องบูเด็กอุดรแบบ น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีถ่ายมีเด็กดีครับลงเว็บไซต์ แล้วก็มีเล่นละครบ้างถ่ายแบบเดินแบบบ้างครับ ความสามารถพิเศษก็เต้น popping คือตอนเด็กแบบเป็นคนชอบเต้นนะครับแล้วคราวนี้ก็เลยไปเรียนกับพี่ขวัญพี่ขวัญคือคนที่สอนเต้นอยู่อุดรครับไปเรียนตั้งแต่ป ห้า เสน่ห์ของบูนะครับก็คือรอยยิ้มครับเพราะว่าบูเป็นคนยิ้มง่ายแล้วก็เป็นกันเองกับทุกคนครับเวลาคนอื่นแบบเครียดๆอย่างเงี้ยครับพอเขามาเห็นบูบูก็ยิ้มให้แบบเขาก็ยิ้มได้อย่างเงี้ยครับก็ทำให้เขามีความสุขได้ สาวในสเปคก็บูอยากได้แฟนเหมือนมาม่าครับคือมาม่าเป็นคนดีแล้วก็แบบทุ่มเทให้ครอบครัวให้ลูกอย่างเงี้ยครับเป็นผู้หญิงที่แบบใจเย็นแล้วก็ใส่ใจเราครับมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้ช่วยกันได้ครับก็คือมีสาวๆมาจีบบ้างไหมก็ ก็มีบ้างครับแต่ว่าบูก็คุยได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบถ้าคุยแบบจีบเป็นแฟนก็ไม่ได้คุยครับแม่ห่วงครับ เคล็ดลับการดูแลตัวเองของบูนะครับก็ต้องรีบๆนอนนอนเร็วๆแล้วก็เลือกกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับเราก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำด้วยครับอาทิตย์หนึ่งก็บูก็ไปเล่นประมาณ สี่ห้า ครั้งครับเน้นตอนนี้ก็เน้นอกกับไหล่ครับ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่บูชอบนะครับก็คือการขับโกคาร์ทครับที่ชอบก็เพราะว่ามันท้าทายดีครับเหมือนกับว่าไป เล่นกับความเร็วซึ่งมันก็น่าตื่นเต้นดีครับ ใครที่อยากประลองความเร็วนะครับ ให้มาประลองที่นี่ได้ อย่าไปขับเลยครับ บนถนนใหญ่ มาลองที่นี่ดีกว่า วันนี้สนุกมากครับ ฝากผลงานหน่อยนะครับ ก็มีละครซีรีส์เรื่อง ละครชุดปาฏิหาริย์ตอนจดหมายจากอดีตครับ รับบทเป็นทันเป็นพระเอกตอนเด็กครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ว่าติดตามบูในช่วงหล่อต้องแชร์ครับ ถ้าใครอยากจะติดตามบูนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ ไอ จี บู underscore พงศ์ทิวัตถ์ครับ แล้วก็ติดตามได้ Facebook พงศ์ทิวัตถ์ ตั้งวันเจริญครับ หล่อต้องแชร์